ในโลกที่ทุกซอกทุกมุมถูกสำรวจ บางสถานที่ยังคงเป็นปริศนาที่ถูกลืมเลือน และหนึ่งในนั้นคือ Chitkul หมู่บ้านสุดท้ายริมพรมแดนอินเดีย ตั้งอยู่ในหุบเขา Kinnaur รัฐฮิมาจัลประเทศ ดินแดนแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่จุดสิ้นสุดของถนน แต่เป็นประตูสู่ความลึกลับที่คุณอาจไม่เคยรู้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ Chitkul ถูกซ่อนจากสายตาโลกภายนอก คำตอบอยู่ที่ตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ของมัน นี่คือเขตแดนที่ติดกับทิเบต บริเวณที่ละเอียดอ่อนและสำคัญยิ่งต่อความมั่นคงของชาติมานานนับทศวรรษ การเข้าถึงจึงถูกจำกัดอย่างเข้มงวดมาตลอด เป็นผลให้วัฒนธรรมและวิถีชีวิตดั้งเดิมยังคงบริสุทธิ์ไม่ถูกเจือปนด้วยอิทธิพลจากโลกภายนอก คุณจะได้ยินชาวบ้านเล่าว่า ชีวิตที่นี่คือการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและความเงียบงัน ซึ่งเป็นสิ่งมีค่าเหนือกว่าสิ่งใด Chitkul ไม่ใช่แค่หมู่บ้าน แต่เป็นพยานของประวัติศาสตร์ เป็นพื้นที่ที่ธรรมชาติยังคงเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ และมนุษย์ต่างปรับตัวให้เข้ากับมัน นี่คือดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยต้องใช้ใบอนุญาตพิเศษเพื่อเข้าถึง แสดงให้เห็นถึงความห่างไกล และความสำคัญเชิงกลยุทธ์อย่างชัดเจน คำถามคือ ในยุคที่ข้อมูลไหลบ่าท่วมท้นเช่นนี้ เหตุใด Chitkul จึงยังคงรักษาม่านแห่งความลึกลับไว้ได้ หรือแท้จริงแล้ว การถูกลืมต่างหากคือพรที่แท้จริงของ Chitkul ที่ทำให้มันยังคงเป็นอาณาเขตต้องห้าม อันบริสุทธิ์และน่าค้นหา